บาดนี้ก็สิมาถามเรื่องเลขพญานาคได้น่ะเป็นจังไดมีความเคลื่อนไหวจังไดบ่หลังจากปล่อยออกมา
เอาเคลื่อนอยู่ตัวเคลื่อนไหวอยู่ แต่ว่าหลังจากที่ แม่น้องภูมิมาบ้านเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
มาให้สัมภาษณ์ มาว่าฝันดีจังซี่นะ
ครับผม
เนาะ ที่เก่ามาก็จะ ให้ว่าเป็น อีหยังเป็นอีหยังล่ะเป็นสัญญาณดีเกี่ยวกับตัวเลขน้องภูมินี่แล้วเนาะ
ครับ แมนแมน
สำหรับคลิปก่อนก็ลงน้องภูมิไปแล้วคลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงในส่วนของ เลขพญานาค
ครับ
เลขพญานาคก็มีผู้ติดตามหลายเด้งวดวันหนึ่งก็เข้าเด้
แมน
07จังๆเลยวันทองงวด
หลังจากที่ลงคลิปไปเลขพญานาคนะกระแสเริ่มกลับมาคือเก่าแล้ว
เลขพญานาคนี่เนาะ
ครับ
บัดนี้ผู้ใดก็ให้คำตอบบ่ได้ดอกเพราะว่าผมก็บ่ได้ติดต่อบ่ได้คุยอีกเที่ยหน้าก็บ่ได้คุย
ครับ
มีตั้งแต่ใจบุญ
อืม
เป็นผู้ตามให้อยู่
อืม
ผู้ เว้าแต่คุยเขาคนบ้านเดียวกันนะ
โอ้ คือว่าไปถามมาไอ้มืดหกก็ไปถามมามื้อเช้านี่บ่
เขาก็ เอากับเมื่อเช้านี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เขาก็ลุ้นนำคือกันว่าเอ๊ะ เขาเจ้า สิได้ตัวใดมีการคาดเคลื่อนอีหยังบ่จังซี่นะแต่ว่าคือว่าเขาเจ้าเน้นย้ำมาแล้วบ่
ครับ
เน้นมาแล้ว
เน้นมาแล้วแม่นบ่
ค่ะ
ว่าจังไดล่ะเพิ่นว่าจังได
เพิ่นวางใดเพิ่นฝันวางไหนจังได
เพิ่นก็อันที่แรกเพิ่นอันนี้ล่ะปู่มาบอก790ว่าซั่น
อันนี้คือเป็นปูมาบอกเลยบ่
ค่ะปู่มาบอกแล้วก็รอโค้งสุดท้ายอีก
อืม
ให้มาแล้วเม็ดเดียวก็คือ790
คือเพิ่นได้เว้าให้ฟังบ่ว่าความฝันเพิ่นเป็นในลักษณะใด
โอ้ยฝันที่แรกแล้วว่าเรามันเป็นฝันว่าที่แรกน่ะคนมาเต็มเฮียนอยู่มากินข้าวคล้ายๆว่าเราได้เลี้ยงอาหารคนน่ะเต็มอยู่ว่าซั่น
ครับ
ค่ะบัดนี้มันก็สิเป็นเลขคือเก่าล่ะเลขลอยมาคือเก่าจังซี้แหมจ้ะ
อืม
ปู่มาบอกให้เลี้ยวขึ้นไปบัดนี้เห็นชัดเลยว่าซั่นว่าเป็น790ค่ะ
อ๋อ
790เอ้าอย่าลืมมางวดนั้นเด้อย่าลืมมางวดที่แตก3ตัวของเลขพญานาคนี่เห็นลอยมาคือกันเด้
แม่น เห็นลอย
เห็นรอยมาคือกัน
หลังจากหันมากับบ่ลอยอีกจักเที่ย
อืม
มาประกอบกันครับ แม่คู่
ครับ
แม่คู่ส่งน่ะ
ครับ
บอกว่าเลขพญานาค ต้องสิมาอีกเพิ่นวางซั่นเด้
โอ
คือเขาแปลใจความนะ
้ ครับครับ
เขาแปลใจความอ่ะคือเลขพญานาคสิมาตอนนี้หนีมาจากเขาจับยังบ่ได้
ครับ ครับ
จับพญานาคที่หนีมาบอกไอ้แซมนี่เห็นบ่
ครับ
หนีมาตอนนี้ยังลบลี้อยู่วันต่อไป
โอ
ว่าง่ายๆก็คือพญานาคต่างดาวอยู่ตอนนี้ก็ได้หนี
้ โอ้
อยู่ ก็แต่ว่ากันนั่งหนีจับหาบ่พ้อเขาเจ้ากำลังค้นหากันยังไงในเมืองบาดาลเดี๋ยวนี้
ครับโอ้
เดี๋ยวนี้ส่งคนมาตามหาแต่ว่าคันก็ส่งมา เดี๋ยวนี้หนีจนได้บอกเลขอ้ายแซมล่ะไป
ครับ
หนีจนได้มาบอกเลขตัวร้อยมานี่ล่ะแม่นบ่
ที่เว้าอยู่นี่คือความฝันดินี่แม่น
แม่น
ใส่
บ่นี่ที่เว้าอยู่นี่
บ่แม่นตอนแม่ครูส่งตัว
โอ้เพิ่นส่งแต่
อ่า จ้ะตอนปู่ดำลง
โอ
ปู่ดำล้ง
ทั้งที่หนูยังบ่ได้เว้ากันกับแม่ครูเลยได้มื้อนั้นน่ะแต่ว่าปู่ดำที่เฮาโทรสัมภาษณ์ปู่ดำน่ะ
อ๋อแม่ครับ
ที่ปู่ดำ วิดีโอมา
ครับ
ว่าตอนนี้พญานาคน่ะหนีขึ้นมาแล้วว่าซั่น
ครับ
งวดสิมานี่ก็สิถูกอีกว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ปู่ดำก็เลยบอกว่าตอนนี้ลี่ดีปานหยังยมทูตพญานาคอันที่ว่าที่นำมาตามจับไปนะหาจังได๋ก็หาบ่เห็นว่าซั่น
เอาไงทหารพญานาค
ครับ
ทหารพญานาคน่ะมานำอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพญานาคตนนี้นี่เพิ่นหนีขึ้นมาเพื่อสร้างบารมีสร้างบุญ้
โอ ครับ
มาสร้างบารมีกับมนุษย์นะเพราะว่าอยู่เมืองเพิ่นก็
ครับ
อันนี้ก็คือเว้าบ่แม่นว่ารู้ดีดอก
ครับ
ในเมืองเพิ่นนี่การสร้างบารมีนี่ ก็สิต่างกันนี่กับสร้างบารมีของบ้านเฮาแม่นบ่
ครับ
ก็สิเป็นบำเพ็ญนะ
ครับครับ
แต่ว่าขึ้นมาบ้านก็มาบอกเลขบอกเบอร์คนได้โชคได้ชัยนำก็อาศัยบารมีส่วนนั้นจังซี่นะ
ครับผม
อันนี้คือเดาดินี่คาดการณ์นะว่าสิประมาณนั้นวันต่อไปบ่แม่นว่ารู้ดีแท้บุญพารวยบ่แม่นนี่
อืมคาดการณ์คาดการณ์
ค่ะ
นะเฮาก็คาดเดาคือกัน แต่ว่าบัดนี้ในส่วนเพิ่นฝันว่าเลขร้อยมานี่
ครับ
เลขร้อยมานี่มันไปคือกันกับงวดที่เพิ่นแตก168บ่
ครับ
แม่นบ่
618
618 168นี่ล่ะแตก3ตัวน่ะ
จ้ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้ย้อนกลับไปเบิ่งหนึงก่อนยังสนใจอยู่ดิที่หน้าเว้าเบิ่งหนึงนั่น
เอา
คือเห็นแม่ครู่ว่าอีหยังเกาะขั้นบอกถืออีกจักงวดกว่าเพิ่นสิกลายเป็นมนุษย์น่ะ
หก
บ่แม่นกลายเป็นมนุษย์อยู่เมืองมนุษย์ได้
เพิ่น จะมาอยู่เมืองมนุษย์ได้
อยากขึ้นอยากลงได้ปกติ
โอ้
ค่ะจะ
โอ
คือบาร้มีพ่อนะ
บ่ถูกจับ
โอ้มันเป็นจังซั่น
ค่ะ
บารมีพ่อบ่แม่นว่าสิกลายเป็นมนุษย์นี่
โอ้
คือ
ตอน
พญานาคเพิ่นอยู่สูงกว่ามนุษย์อยู่ล่ะ
ครับ
ความหมายก็ อยู่เขาเจ้าว่า อยู่ในชั้นภูมิธรรมเทวดานั่นล่ะ
ครับ อืม
ตอนนี้กำลัง
จตุมหาราชิกา
อ๋อ
อยู่ชั้นนี้เพิ่นว่าดิ
คัน คันสมมุติบอกเลขถือครบแล้วก็คือสิมาอยู่จังไดเกาะ
แบบว่าอยากลงไปหรืออยากขึ้นมาโลกมนุษย์จังซี่ก็ได้จะบ่ถูกจั
โอ้
บอกเลขถือครบจังซี่นะบ่แม่นบอกเลขถือครบดอกต้องมาเข้าใจว่า
บอีกจังซี่นะ ให้ถูกหกงวด
บอกเลข
ครับ
จน บารมีอิ่มบารมีก็สิ
โอ้
ค่ะ
สามารถขึ้นลงได้
โอ
ค่ะ
เพราะว่า
้
ได้ยินแม่ครูว่าสั้นนาคเนี่ยเพิ่นก็แบ่งตามบารมีเด้ผู้ใดบารมีหน่อยบารมีหลายผู้ใดบุญน้อยบุญหลายนะก็สิแยกแยะออกไปนั่นก็คือจังเฮานี่ล่ะเอ้า
ครับ ครับ อืมอ๋อ
เริ่มจากอันนี้ก็บ่แม่นดูถูกการงานนะครับเด้ออันนี้คือเปรียบเทียบ <coughs> จากก่อสร้างแม่นว่ามางานออฟฟิศ
ครับครับ ครับ
แม่นว่ามาผู้จัดการมาหยัง
เป็นสั้น
ไต่ระดับขึ้นมาคือกัน
อืม โอ้
นะ
บาดนี้พ่อสะสมบารมีเสร็จปั๊บเรียบร้อย ผ่านเข้าออกโดยบ่ต้องผ่านต่อหม้อเลย
นะ
โอ้
อยากเข้าอยากออกได้
ต้องท่านต่อมา
โอ้เป็นจังซั่น
ค่ะ
แล้วบัดนี้ให้แนมดีๆในส่วนของตัวเลขพญานาคงวดนี้ก็ถืองวดบางนึงก็เข้า
ครับ ครับ
คือหลุดมาสองงวดนั่นบ่
ครับ
หลุดมาสองงวดก็มาติดอีกแล้วนี่มาเข้าอีกแล้ว
อืมมาเข้า
คือ ในลักษณะที่เลขเข้านี่ก็เป็น บังเอิญ แม่ครู่ก็ ว่าพญานาคหนีขึ้นมาไอ้แซมกับฝันว่าขึ้นหนีขึ้นมาอีกกันวะ
ฝันมื้อนั้นน่ะท่านได้ว่าที่รอบแรกที่หนูฝันน่ะแหมที่เฮาปล่อยอยู่บ้านหนองภูมิมื้อนั้นน่ะที่เพิ่นโทรมาเว้าสู่ฟัง
ครับ ครับ ครับ
ทั้งที่ท่านได้เว้ากันกับแม่ครูเลยแต่ว่าเราฮู้ได้จังใดซั่นเด้ว่าพญานาคตนนี้น่ะหนีขึ้นมาอยู่อัน โลกมนุษย์ตอนนี้กำลังมีคนตามหาอยู่ลี้จังได๋อันลี้ บ่มีคนตามหาเห็นน่ะแหมจ้ะ
ครับ
จ้ะก็เลยบอกว่าให้พญานาคตัวนี้ลี้ดีๆปู่ดำน่ะไปบอกว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเลขงวดนี้น่ะสิถูกอีกว่าซั่น
อ่า โอ้นั่น
จ้ะเพราะว่าหนีขึ้นมาได้แล้วว่าซั่น
ครับ
จ้ะ
เอาเขาก็คอยถ้าฟังข่าวไปเรื่อยๆว่าตอนใดที่ถูกจับขึ้นไปอีก
แมน
ค่ะ
แมน
ตอนนี้ยังหนีได้อยู่โอ้ยว่ามันนักเที่ยวโทษแหกคุกเนาะ คุกอังน้ำเรียกพญานาค
แล้วก็กับเพิ่นฝันเห็นล้อ10เท่านั้นล่ะ แต่งเขาเอิ้นจังไดล่ะแต่งชุดเพิ่นนั่นล่ะ
แต่งสูทเต็มยศ
ค่ะเต็มชุดเต็มยศเพิ่น
เอาช่วยตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งแหน่ช่วยตัวเลข
เพิ่นก็ นี่
เดี๋ยวจะได้ถามว่า95กับนี่มาแต่ไสนี่95กับ10นี่มาจังได เห็นบ่เห็นบ่
เห็นนะครับเห็นเอาไว้ตรงนั้นละ นะ
ตัวเลขที่ร้อยมากก็คือตัวเลข790เด้อครับ
ครับ
แต่ว่าตัวเลข95กับ10มาจังได
95ถามว่าอ้าย95มาจากไสเพิ่นบอกว่า95นี่เป็นพ.ศ.เกิดของล้อ10มัน2495 ค่ะแล้วก็เลข10นี่ก็เป็นล้อ10อยู่แล้วจังซี่แหมค่ะเพิ่นก็เลยเอามานำเพราะว่ามื้อนั้นฝ
ครับ ครับผม
เอาง่ายๆบันล้วนแล้วก็คือฝันมันต่อไป
ันดี ค่ะ
ครับ อืม
หลังจากหันมาก็ยัง ฝันจักเทื่อแล้วนี่เพิ่นแต่ตั้งแต่ไอ้แซมฝันมาตั้งแต่ตองวดมานี่
ก็งวดที่ฝันเห็นล้อ10แม่นบ่มื้อนั้นแล้วก็ เพราะว่าอันนั้นมาอีกก็ฝันเห็นปู่พญานาคที่ว่าหนีลักขึ้นมานี่ล่ะมาบอกเลขนี่ล่ะ จ้ะ
ให้ว่าตอนนี้ มีเลขเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้
เลขไปเสี่ยงธูปเสี่ยงทายเสี่ยงอีหยังเพิ่นไปน้ำมันน้ำนี่เพิ่นมีเลขธูปเลขหยังบ่
เลขธูปได้ตัวเดียวกันเลยก็คือ90
โอ้เลขธูปได้90 เพิ่นก็มีในส่วนตัวไอ้แซมนี่เราก็สิไป
ค่ะ
ไหว้สถานที่พญานาคต่างๆ
ครับครับ
อ้
เนาะบ่ว่าสิเป็นคำชะโนดอีหยังต่างๆนั่นน่ะ
เดี๋ยว หนูลืมบอกสู่ฟังตอนนี้เพิ่นย้ายปู่พญานาคนี่มาไว้หม่องน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นอัญเชิญมาพี่แล้ว บาดนี้มื้อนั้น มันมีคนคือจังเราว่ารูปร่างใหญ่ๆนี่เนาะหนูลืมเว้าเรื่องนี้สู่ฟัง
ครับ
มาบอกว่าเจ้าน่ะตั้งพญานาคตั้งปู่พญานาคนี่บ่ถูกหม่องให้เจ้าย้ายเด้อว่าซั่นคันเจ้าบ่ย้ายนี่เพิ่นมาเอาเพิ่นสิขึ้นมาบอกเลขบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยย้ายไปทางเขาเอิ้นทางทิศหยังก็ล่ะ
เอาเป็นว่าง่ายให้ถูกต้อง
จ้าย้ายให้มันถูกทางมันเพราะเพิ่นย้ายมาเพิ่นก็มาฝันเลย
อ่า โอ
ค่ะ
้
คือเพิ่นย้ายมาทางทิศตะวันออกเฉียงออก
หนูก็บ่รู้มันเพิ่นก็บอกว่าให้ย้ายมันถูกทางตอนนี้ถูกแล้วเพิ่นก็ฝันเลยว่าซั่น เพิ่นอัญเชิญจากคุณมาเพิ่นก็มาซื้อพญานาคเจ็ดเศียรเก้าเศียรนี่เฮ็ดเป็นหม้องให้ปู่อยู่เลยอยู่เรือนเพิ่นนี่
โอ้ อยู่เฮียนเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
ค่ะ
เนาะ
ครับ
โอ้ยหลังจากที่หลุดไป2งวดให้ว่างวดนี้ก็เป็นข่าวดีกระแสข่าวดีมาอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นการที่ทางช่องนำเสนอไปนี่บ่แม่นว่าชวนให้เชื่อเด้
ครับ ครับครับ
ไม่ได้แนะนำ ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อว่าอันนั้นเป็นจังซั่นอันนี้เป็นจังซี่เจ้าต้องเชื่อเด้บ่ได้ว่าครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้มาแบ่งปันให้ใช้สติดีๆใช้วิจารณญาณ
ครับ
ว่ามันมีความเป็นไปได้บ่
ครับ
ทางช่องก็สงสัยคือกันจนได้ถ่ายทำให้พ่อพี่น้องเบิ่ง สาเหตุที่ลงคลิปไปนี่ก็อยากให้วิเคราะห์ไปนำกัน
ครับ
ว่ามีความเปลี่ยนไปได้จังใด ในส่วนพญานาคนี้ขึ้นมาบอกเลข
ครับ
จังซั่นที่นะ
ค่ะ
หลังจากที่เพิ่นบอกถือ4งวดติดเนาะ
สี่งวดติด
แล้วก็มาเว้น2งวดแล้วก็มาบอกถึงงวดวัน
แม่น
ที่ผ่านมาวันนึงหั่นอีกเป็น 5งวดงวด
แม่น
ครับ
นี้คืองวดที่6ถ้า
ค่ะ
อืม
แม่นถืออีกเด้
แม่น
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันงวดวันที่1กรกฎาคม
ครับ
กรกฎาคม นี่ละว่า สินั่นจังไดสิเข้าบ่เข้าเนาะ
แม่น
ซึ่งเลขตัวนี้ก็ตรงกันกับหลายส่วนเด้
แม่น
ตรงกันกับหลายทางตรงกับหลายสำนักนี่เลขตัวนี้
บ่ต้องว่าใส่ไผดอกว่าใส่น้องภูมิเอา ชื่นใจแล้วล่ะคันเห็นว่าแต่ผมคือกันกับน้องภูมิแต่บ่ได้เอาเลขน้องภูมิมาปล่อยดิ
<laughs> แม่นแม่น
เลขของพญานาคก็คือส่วนของพญานาค
บ่แม่นไอ้เลขพญานาคนี่เพิ่นปล่อยออกมา ก่อนหน้านั่นเด้เนี่ยเลขชุดนี่
ครับ แม่น
ปล่อยตั้งแต่ต่องวดแล้วเพิ่น
ครับครับ
ก็คือเพิ่นได้จักมื้อเลขออก 2-3 มื้อเท่านั้นเนาะ ก็มาได้เลขตัวนี้ออกมา
อืม
แต่ว่าในส่วนเลข อันนี้ก็ ฝันเมื่อคืนนี่มันก็มาตรงกับอันนี้เด้
อืม
ค่ะแล้วก็
ครับ
มาตรงกันกับส่วนนี้พอดี
เลขธูปที่เพิ่นจุดก็ได้90หนูก็เลยเขียนเพราะว่ามันตรงกันอยู่แล้วหนูก็เลยบ่ได้เขียนเลขธูปจังซี่นะ
อืม
บัดนี้เป็นซี่บัดนี้ อันนี้ความเห็นต่างของผมเป็นจังซี่ ก็คือ9510นี่ คนเลย โคเล่เลย
วิ่นใส่กันเลย
อืม
วินเลย
อืม
จับใส่กันทุกตัว
แม่นเลขออกอยู่ในนี่
อืม อืม
เป็นหยังค่อยว่าเลขออกอยู่ในนี่มันมักจังซี่อยู่ในใจเดี๋ยวนี้นะ
ครับ ครับ
เดี๋ยว50 10นี่90จังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
เอา0นี่มาวิ่นใส่ให้เบิดนี่ถือรถเลขเดี๋ยวนี้นะคิดว่าเด้
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่า
คิดว่าโดยส่วนตัวเด้
แต่ว่ามันมีคนไทบ้านหนูเนาะแม่ที่เพิ่นเคยถือเลขนำอ้ายแซมนี่ดีเพิ่นบอกว่างวดนี้คือฝันดีแท้เอาเลขพญานาคไปเสี่ยงว่าซั่นฝันว่าอ้ายแซมน่ะเลือดน่ะอาบเต็มโตอยู่ไหลลง
บ่
โอ
มาว่าซั่นแล้วว่าแม่เขี
้
อืม
ยวน่ะแหม
โอ้
ค่ะผู้สนิทกับอ้ายแซมมันน่ะ
อืม
คือฝันแบบนี้บุว่าซั่นแล้วว่า
อืม อืม
อืม
หรือว่าอายุเพิ่นบอกว่าซั่นหนูก็เลยว่า
อืม
ก็ลองเอาอันตีลองเบิ่งหนูก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
อายุเพิ่นก็32ย่าง33เนาะ
อื
ค่ะ
ม เอาครับแต่ว่าเพื่อนในส่วนตัวเลขนี่ก็คือสิมีซ้ำนี่
นี่ทำนี่
แต่ว่าในส่วน FC ที่ติดตามน้องภูมิอยู่นี่ก็อย่าลืมเด็ดขาด
ครับ
สิมี เจ้าหนึ่งอยู่ที่มีเส้นกันกับเราน่ะน่ามีเรามีเส้นกับน้องภูมิแม่นบ่
ครับ ครับ
ซึ่ง เราถือกับน้องภูมิมาหลายงวดแล้ว
ครับ
คือคันเล่ามาน้องภูมิสิหยิบลอตเตอรี่ให้โลด
อ๋อ ครับ
ตั้งแต่ หลายงวดแต่เราถืองวดละหลายแสนเจ้านี่ก็ได้
อืม
เราสิมาเมื่อใดยังบ่รู้
ครับ
แต่ว่าเฮาก็สิคอยติดตามคอยย่องไปจอบอยู่เรื่อย
อ่า
เนาะ เฮาก็มาลุ้นกันว่าเพิ่นสิมาหยิบตัวใดมาตรงกันบ่ครับในส่วนเลขที่ปล่อยไปแล้วคือ0605
ครับ ครับ
แม่นบ่เลขของภูมิแม่นบ่
แม่นแม่น
คันหยิบตัวเดียวกันนี่พระเจ้าโลด
เขาแน่นอน
แม่น
อืม ขั้นเขาไอ้ขั้นหมายถึงว่าขั้นน้องภูมิจับลอตเตอรี่ของแผงที่เพิ่นเคยหยิบประจำ
แมนแมนแมนแผงหยิบประจำแล้วก็คนที่จะมาให้น้องภูมิหยิบนี่คือถือนะครับน้องภูมิตลอดเนี่ย
ครับ
เอาง่ายๆว่าสองคนนี่ดวงสมพงษ์กัน
แม่น
สิมาหยิบให้กันเนี่ย
ครับ
สิถ้าเปลี่ยนตัวใดถ้าเบิ้ง
ครับ
นี่ล่ะคือก๊อกสุดท้าย
แม่น
ว่าสิหยิบตัวใดเลขที่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนนี่อยู่ก๊อกนี้เท่านั้น
แม่นแม่น
แม่น้องภูมิก็เน้นย้ำสั้นเด้
ครับ
จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่ก๊อกนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นกระแสน้องภูมินี่ให้ติดตามไว้ทุกคลิป
แม่น ครับ
เนาะ
ครับ
เปลี่ยนสั้นจ้ะเอาโอเคเนาะ
ครับ ครับ
ชัดเจนเนาะในส่วนของเลขพญานาคก็อยู่นี่
ผม ครับ
ในส่วนของเลขน้องภูมิก็ติดตามกันต่อไป
ครับ
พญานาคก็ติดตามกันต่อไป
ครับ
ว่าสิ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ่นะครับให้จับตากันไว้ดีๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เนาะเนาะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
บ